สวัสดีครับ กิตติครับผมเพจ Facebook กิตติคนคำนวณแล้วก็ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ วันนี้สวัสดีกันในวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผมวันนี้ 14 วาเลนไทน์นะครับผมนะ ข้อความและเนื้อหาในคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะครับ แต่ทักทายกันเฉยๆนะครับผมก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับคอมเมนต์พูดคุยทักทายสุดท้ายฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไปครับผม ติดตามได้ 2 ช่องทาง YouTube กับ Facebook ครับ 2 ช่องทางนะครับ สนับสนุนได้ง่าย ๆนะครับผม กดติดตามกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยทักทาย กดแชร์ครับผมนะหรือถ้าท่านใดโชคดี อยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟก็ยินดีต้อนรับทุกการสนับสนุนครับผม มา แนวทางฮานอยนะครับ 14 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ เลขวิน 5 ตัวนะครับผม 7 8 9 0 1 นะ 7 8 9 0 1 เลขเด่น 7 กับ 1 วิ่งรูด 1 2 ตัวเน้นๆ 1 7 1 0 7 0 นะครับ 3 ตัวเน้นๆก็ 0 1 7 9 1 7 แล้วก็ 8 1 7 มาไวๆ ไปไวๆ เอาที่เนื้อหาแล้วกันนะครับผม เชื่อมั่นในแนวทางนำไปใช้งานเฉพาะ 2 ตัวกับ 3 ตัวเน้นๆครับ อย่างละ 3 ชุด 2 ตัวให้กลับด้วยนะครับ กลับด้วยบนล่างด้วยนะครับ นี่3ตัวอย่างน้อยๆตรงกับโต๊ดครับ ถ้าเป็นไปได้ 6 กลับไปเลยเด้อพี่น้อง ส่วนผลเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวขอซูมเข้าไปหน่อย เมื่อวานนี่ผมวาง 5 6 7 8 9 เนาะ 5 6 7 8 9 วิ่งรูด 9 มาดูตัวรูดผมนะ อย่างน้อยๆตัวรูดต้องมา สัก 4 หน่อยนะครับ จาก 7 หน่อย 4 ต่อนั่นแหละ เฉพาะกิจนี่6 0 6 7 กับ 8 3 อันนี้มาตัววินอยู่นะ <laughs> มาจากตัววินนะ67 นะครับ ส่วนกาชาดครับ 4 5 7 อันนี้ก็มาตัววินกับตัวเด่นนะครับ 57 เนาะถ้านำเลขเด่นไปวินกับเลขวิน 5 ตัวก็จะได้ 57 อยู่เนาะ นะครับ พิเศษครับ 839 กับ 19 ล่างนะครับ ตัวรูดตัววิ่งมาทั้งบนทั้งล่างครับผมนะ อันนี้ในสายรูดก็จะได้อยู่ ส่วนสายวินก็จะได้2น้อยแรกครับ กาชาดกับ เฉพาะกิจเนาะ ต้องแยกกันนะครับ สายรูดก็รูดอย่างเดียวนะครับ สายวินจากเลข5ตัวก็ได้วินนะครับผม น้อยปกติครับ177กับ55โอ้น้อยปกติ เลขเบิ้ลครับผม77กับ55นะครับ ส่วนสามัคคีนะครับ712กับ94เนาะ เลขรูดมาครับ ส่วน VIP ครับผม384กับ35ครับผม อันนี้มาเฉพาะตัวเด่นนะ อันนี้ ก็คงจะไม่มีใครเล่นเพราะว่าน้อยคนนักที่จะเอาไปรูดทั้ง2ตัวรูดทั้ง9ทั้ง5เนาะ ส่วน พัฒนาครับ674กับ24อันนี้6กับ7อยู่ด้านหน้านะครับหลักร้อยกับหลัก10นะอันนี้ก็ไม่เข้า เลข9มาแค่3ต่อนะ39กับ19แล้วก็94นะครับ นะไม่บรรลุวัตถุประสงค์ ส่วนตัววินก็มาอยู่2นอยแรกนะครับ67กับ57แล้วก็นอยปกติตัวตั้งต้นนะ77กับ55ครับผมตามนี้ ผมถือว่าไม่เข้าแล้วกันนะเพราะว่า มัน อยากให้เข้าตัวเน้นๆนะ <laughs> อยากให้เข้าตัวเน้นๆนะครับแต่ละท่านก็นำไปใช้งานคนละรูปแบบเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวเน้นๆกัน ลองลงมาก็จะเป็นตัวรูดนะครับ ก็จะมีบางท่านวินเลข5ตัวมันก็แล้วแต่จังหวะเนาะ นะครับผมโอเคมันๆสุขผู้สุขคนครับพี่น้องสวัสดีครับ